พบกับช่องเอวาแฟมิลี่วันนี้นะคะเราจะไปเล่นของเล่นแล้วก็ไปจ็อกกิ้งที่สวนหลวงกันค่ะสวนหลวง
เอวาแฟมิ
ร.9เนาะ ไปกันเลยสวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะแล้วก็ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกัน
ใช่เลย โอเคแล้วก็หาที่จอดรถได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันแล้วเราดูนะคะว่าไอ้ที่เล่นของเล่นมันอยู่ตรงไหนนะไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ แล้วส่วนดอกไม้ด้วยนะ
อันนี้ดอกอะไรคะน้องเอวา
ดอกอะไรไม่รู้
คุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันไปดูค่ะไปดูดอกนู้นต่อเลยค่ะเดินไปเลยค่ะลูก
ดอกไหน
นี่ อันนี้ดอกสีชมพูนะคะไม่รู้ว่าดอกอะไร
มันดอกม่วงอะ ออกม่วงๆอะ
ดอกม่วงๆดอกสีอะไรอะ
ออกคำ
คำๆคืออะไรคะโอเค
ขามม่วง
ไปเราไปหาเครื่องเล่นกันเลย
เฮ้ยอันนี้ด้วยนะคะ ที่สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกัน
ไปหาร้านน้ำกัน เดินไปเลย
น้องเล่นใหม่ที
เราเดินมาก็ไกลไหม
ไกลมาก
งั้นเราก็
ไม่คิดเลยว่างานเล่นมันจะ ใหญ่ แล้วก็
ไป
หลงกันอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวไอ้ว่า
แล้วก็เขาวงกุดด้วย หลงแน่นอน
เดี๋ยวเราไป
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำเสร็จแล้วเราเล่นของเล่นแล้วเราค่อยไปเข้าที่เขาวงกต
แล้วเราก็ออกกำลังกายด้วย
เข้าที่เขาอะไรนะ เขาวงกต โอเคซื้อน้ำกันค่ะเอาตังค์
และเจ้าถึงแล้วค่ะทุกคน
ไปซื้อน้ำ
พาดเจ้าเลย
โอเค
นี่
ไป
ออกกำลังกายด้วย ก่อนอื่นเราต้องไปออกกำลังกายก่อนดีกว่า
ไปค่ะ โอ้วันนี้เขารั้วไอ้นั่นออกหมดแล้วอะ ไปเลยค่ะ
ออกกำลังกายก่อนหรือว่าเล่นก่อน
เล่นสไลเดอร์ก่อนไหมคะ
โอเค
ยังไงเราต้องเดินรอคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่เดินไม่ทัน คุณแม่แบบเหนื่อยมากเพราะว่าคุณแม่อ้วนค่ะ
แม่โดนช้ามากเลย ไปเล่นสไลเดอร์
นี่ก็มีที่ของออกกำลังกาย ที่ให้ออกกำลังกายด้วย ไปเลยค่ะเอวาจะขึ้นเลยนะคะชิงช้าก่อนเลยค่ะทุกคน ไปชิงช้า ไปเลย
190 องศา
โอเค
อุ๊ยลงด้วยอ่ะ บายบาย
หัวเลยค่ะ
บายบายพี่อาเธอร์
<laughs>
แข็งแรงแค่ไหนเนี่ยฮะ
เอาดิ ลองดูดิ
บาย
ไปอันต่อไป
ไปต่อ
มีเพื่อนๆไหมหูแดดแรงมากทุกคน แดดอย่างแรงเลย ไปเลยค่ะเอวาอยากวิ่งไปไหนวิ่งไปเลยเล่นตามสบายเดี๋ยวแม่เดินตามหนูเอง
หนูไม่เคยเล่น ไปเล่น ก็ต้องลอดตัวเข้าไปในนี้มั้งเนี่ย
ไม่ใช่เขาให้โหนหรือเปล่า เอวาไม่เคยโหนได้เลยลองดูดิ ไป เร็วสิ ไปเลย
หนูไม่กลัว
ไม่กล้าเข้าไปอันใหม่ไปอันนู้นนะสไลเดอร์ไป ปุ๊บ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 
ไปกันเลย สนุกมากเลยค่ะ โยกนี้โยกนี้
อันนี้ของเด็กนะคะแต่เอวาเกินวัยป่ะลูกคะ
เกินมาก
<laughs> เกินวัย
เกินต้าน
เกินต้านเกินต้าน
เกินร้อยแล้วอ่ะ
เอาลองเต้นดิ ลองเต้นน่ารักเกินต้านดิ เจอกันน่ารักจนเกินต้าน <laughs> ไม่ใช่เหรอโอเค
เร็วไป ไปเถอะ ไปเถอะไปเล่นอีกต่อ
ไปไหนต่อ
ไป อันนี้
โอเค
อ่ะแต่บันไดหายไปไหนคะบันไดอยู่นู่นค่ะ
เขา ไม่มีบันไดด้วยเหรอเขาไม่ได้ให้ปีนเหรอ
ดูดิสิคะมันมีบันได
อ๋อทุกคนบันไดอยู่นี่
อุ๊ยน้ำ
อุ้ยยี สกปรกหรือเปล่ามีน้ำอ่ะ เหรอ
เดี๋ยวเราไปเล่นที่ออกกำลังกายกันเลยค่ะไป
ไป
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ง่ายที่สุดแล้วค่ะ
ฮะ
ง่ายแล้ว
อันนี้เหรอง่าย ลองไปยืนในเขียวๆนั่นดิ ระวังค่ะนี่อันเนี้ย
อะไร
วิธีการยืนอ่ะหนูถือไว้ มันจะยืนเหรอ ต่อไปก็ไป ไหนต่อ
ไป
หมุนเลยค่ะ
ไวมากแบบนั้นอีก
<laughs> ขึ้นยากไหม มาเลยค่ะ ถึงตอนวิ่งลงจะลื่นหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ค่อยๆนะ สไลด์มาเลยมา คนไป นู่นไอ้ไปโยกกันนั้นดีกว่าไปเร็ว นู่นเนี่ย ไม่ใช่ นี่ อันเล็กมีไหม อันเล็กๆอันกระจิ๋ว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 
กระจิ๋วก็เล็กเล็กเล็ก
อันนี้ก็ได้
พึ่งมุ้ยหน่อย
ไม่ว่าหมุนได้นะคะทุกคน มาออกกำลังกายได้ ระวังน้องนะคะ
หยุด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 
ไอ้น้องหนึ่ง ระวังปากฟาดนะคะทุกคน
ไอ้หนูเล่นทำไม
บอกว่าเอวา ว้าวที่สุด แต่มันตากแดดนะ
นี่ค่ะ
แต่มันตากแดดนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูชอบตัก
เอวาเขาบอกว้าว คอยดูเขาจะว้าวจริงหรือเปล่านะคะ มาเลยค่ะ1 2เขาว้าวนะคะทุกคนยาย1 2
เป็นไงล่ะคะ
ว้าวไหม คุณแม่ไม่ไหวค่ะ
ว้าวไหมคะแรงด้วยนะคะ หนักแม่
1 2ค้างไว้ค่ะค้างไว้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  เกือบขาเคล็ด น้ำหมดน้ำจะหมดขวดแล้วค่ะร้อนมากค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ ขอกินน้ำเพิ่มได้ไหมคะ ให้ไม่
อาหารนก หนูกลัวนกได้กินเหรอลูกทำไมโยนน้อยจัง โยนเลย
พอแล้ว
ป้า ไปกันค่ะ วิ่งกัน
ใช่
เราเดินจนรอบแล้วค่ะ เหนื่อยมากพาเอวาเล่นของเล่นนะคะ แต่ไม่ได้ไปเดินเขาวงกตเพราะว่า คุณแม่ไม่ไหวคุณแม่เหนื่อยมาก ออกกำลังกายแล้ว
EP 2น่าจะมาได้นะคะ
เนาะเดี๋ยวค่อยเจอกัน EP 2สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเอวา
แฟมิลี่
บายบาย
บ๊ายบายบังหน้าหนู